โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับกิจกรรม ดาบเดี่ยวบุกทลายเหมือนเดิมนะครับผมก็มาเป็นวันที่3นะ ก็ผมได้ลองเล่นไปรอบหนึ่งนะครับผมก็ จะมี เพลงดาบลับตามนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าต่อให้อ่านไปก็ไม่ได้ช่วยนะครับผม ก็จะมีการ เวลาเราเคาน์เตอร์เนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะมีการฟันมาเป็นดาบนะฮะดาบสายฟ้านะจะทำให้เราติดไฟฟ้าช็อตซะหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหานะ เนี่ยเราก็เก็บเหมือนเดิมครับผมเมื่อวานเลยก็จะมียันผ้ายันแดงนะ เดี๋ยวที่เราตีมันไปเรื่อยๆนี่ครับผม เนี่ยพอมันยกดาบขึ้นจะฟันเมื่อไหร่ก็ดูสีฟ้าเหมือนเดิม เห็นไหมมันเป็นการตีมันขึ้นดาบไฟฟ้านะครับผมวันนี้ โอเค โจมตีรวดเร็วขึ้นนะตัวนี้เนี่ย เมื่อเราตีมันจะทำการบังคับให้มันใช้ท่านี้นะครับผม เวลาบล็อกเราเนี่ยเราให้เราโจมตีทิ้งไปเลยนะฮะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแอนิเมชันมาเป็นท่าฟันให้เราเคาน์เตอร์แบบเต็มๆเอง โอเคผมที่2ก็ผ่านแล้วนะฮะก็ไปดูแบบที่3ดู ก็ ถึงจะเป็นแบบสุดท้ายก็ไม่น่ามีอะไรต่างกันมากนะผมอะไรมีเรื่องความถึกนะฮะกับความถี่ของการปล่อย skill หรือการปล่อยท่าฟันนั่นเอง ก็ดูกับผมว่าจะเป็นยังไง อันนี้ผมบล็อกได้พอดีนะครับผมไม่ถึงขั้นเคาน์เตอร์นะ โอเค ผมก็แปะตูดไปครับผม ตีไป บังคับมันใช้ท่านี้นะฮะ เห็นไหมมันจะมีการฟันขึ้นดาบ เห็นไหม มันจะมีการเคาน์เตอร์นะครับผมตีให้มัน บังคับให้มันซัดเรานะ ดู นี่แล้วก็เคาน์เตอร์ไป ผมมันใช้แบบไม่ตั้งตัวนะ นี่เรามีการเคาน์เตอร์ขึ้นดาบมันนะฮะก็โหดยากมากนะผม ได้ความเท่นะ นี่กันไปหนึ่ง ตีหลังอ่ะฟาดฟาดฟาด โอเคก็ไม่ยากมากนะผมแต่รอบนี้จะมีความเท่นะฮะ จะมีความเท่ขึ้นตรง ที่ว่า มันจะทำการเคาน์เตอร์ขึ้นดาบสายฟ้าได้นะก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับผม แต่ก็รางวัลก็ยังได้รับง่ายเหมือนเดิมนะ ว่า80 80นะผมสำหรับวันนี้ ก็โอเคผม ก็ไม่ได้มีทริคอะไรเพิ่มเติมนะก็เป็นการลงให้ดูเล่นเฉยๆนะผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยครับผมฝากกดไลค์ติดตามนะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม